ห่วงช้างห่วงช้างจริงๆด้วยห่วงช้างยังไม่ตาย พวกนายปลอดภัยดีนี่นะเจ้าหมาลู่น้อย มิตซูก็ด้วยดีจังเลยที่พวกนายไม่เป็นไร
มาถึงก็เป็นห่วงพวกเราก่อนเลยงั้นเหรอ พวกเราสบายดี
เฮ้ยยังไม่ตายสินะครับพี่ห่วงช้าง เออหนุ่มน้อยเธอยังไม่ตายเหรอ แล้วก็ไอ้ที่สวมอยู่มันขนลิงยักษ์ม่วงกระหายเลือดนี่นะใช่แล้ว นี่เธอฆ่าเจ้าลิงยักษ์ม่วงนั่นแล้วงั้นเหรอ เปล่าเปล่า มัน drop ทิ้งเอาไว้ให้แล้วก็วิ่งหนีไปแล้ว วะ วิ่งหนีเนี่ยนะทั้งๆที่ค่าระดับพลังต่างกันตะตั้งขนาดนั้นแท้ๆนี่มันไม่ใช่แล้วมั้งไอ้ห่วง ไม่มีหลักการหาหิวอะไรเลย มันวิ่งหนีเพราะว่าวิชา วิทยายุทธของมันใช้กับผมไม่ได้ผลนะ ยิ่งอธิบายกูยิ่งตกใจกว่าเดิมอีกไอ้เวรเอ้ยไม่ไม่มันวิ่งหนีฉันก่อนนะแล้วฉันก็วิ่งไล่ตามไปเจ้าลิงนั่นก็เลยโยนขนของมันใส่หน้าฉันน่ะฉันพูดอะไรผิดไปเหรอทำไมทุกคนถึง นั่นมัน monster rank สี่เลยนั้นเฮ้ย
เจ้าลิงยักษ์ม่วงนั่นจะวิ่งหนีได้ยังไงถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีกอย่างต่อให้ใช้ท่าวิชายุทธไม่ได้ผลแค่ใช้โจมตีระยะไกลแบบกายภาพก็เพียงพอจะบดขยี้เขาแล้ว ตอนนั้นฉันเห็นแขนเขาขาดและตาก็บอดแล้วนี่นะ หรือว่า จะตาฝาดไปนะ เอาเถอะช่างมัน ได้เห็นแค่เขากลับมาอย่างปลอดภัย แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
โอ้ดีจังเลยที่เธอปลอดภัยนี่เป็นสิ่งที่ นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวังเลยนะปาฏิหาริย์ยังไงล่ะ แล้วเมื่อไหร่จะให้ผมนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการอ่ะ ฉันพูดด้วยเหรอว่า จะให้เธอเป็นผู้บัญชาการ เมื่อกี้ก็พูดนี่ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมจะยอมยกตำแหน่งผู้บัญชาการให้เขาเลยให้เขานั่งสักสองสามวัน <laughs> เฮ้ยไอ้หนุ่มเธอจะเข้าร่วมการแข่งขันประลองยุทธแต่พบไม่ได้ นะเว้ยถ้าเองเป็นผู้บัญชาการน่ะแล้วแล้วก็การเป็นผู้บัญชาการ ได้มันมีข้อ กำจัดหลายอย่างเลยนะนายยังไม่พร้อมหรอกหน้าแต่ก็พยายามเข้าแล้วกันนะ <laughs> จ้องมองด้วยความไม่พอใจน่แน่นอนไม่ใช่แค่นั้นหรอกฉันเตรียมของขวัญสุดพิเศษไว้ให้เธอด้วยนะ ฉันช่วยให้เธอก้าวข้ามข้ามไปถึงระดับขั้นเปิดเผยได้นะว่ายังไงล่ะ อะอะไรนะ จอมยุทธระดับขั้นเปิดเผย นี่คุณจะช่วยเขาเลื่อนขั้นจริงๆเหรอครับ
อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาครึ่งปีเลยนะ กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้
ฉันก็เคยช่วยนักเรียนเลื่อนขั้นแต่มันยาก และค่าใช้จ่ายก็แพงมาก เลื่อนขั้นเป็นระดับเปิดเผย โดยตรงได้เลยเหรอ
จริงเหรอเนี่ย
เลื่อนขั้นงั้นเหรอ ระดับพลังขั้นเปิดเผย ใช่แล้ว ขั้นเปิดเผย รู้หรือเปล่า ระดับพลังขั้นเปิดเผยน่ะ มันหมายถึงอะไร ค่า status และค่าพลังต่างๆของนายจะพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิม ผู้จุติกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนี้ยังติดอยู่ที่ค่าพลัง เก้าสิบเก้า ใบชั่วชีวิตอยู่เลย แต่ถ้านายได้เลื่อนขั้นแล้วก็ถึง ทั้งตลาด ทั้งตลาดขายสินค้าพิเศษและพื้นที่ร้านค้าลับต่างๆ รวมถึงภารกิจลับมากมายจะปลดล็อกให้นายเข้าใช้งานได้หมดเลย นายจะกลายเป็นทรัพยากรที่หลายๆองค์กรต้องการตัว ดังนั้นการเลื่อนขั้นไปสู่ระดับพลังขั้นเปิดเผยน่ะ เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของนายเท่านั้น ทำไมมันถึงเลื่อนขั้นยากขนาดนั้นล่ะพ่อ ทำไมผู้ที่ได้รับการเลื่อนขั้นถึงมีน้อยมาก เพราะว่าการเลื่อนขั้นไปสู่ระดับเปิดเผยน่ะ แค่ความทะเยอทะยานอย่างเดียว มันไม่พอน่ะสิ การที่จะเลื่อนขั้นได้ต้องมีค่าระดับพลังกระแสจิตอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เท่านั้น หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถแตะถึงระดับนั้นได้ พวกนายยังเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาเกินไป งั้นบอกไปแบบนี้ดีกว่า สิ่งที่พวกนายขาดก็คือ การตระหนักรู้สึกถึงความตาย การตระหนักรู้สึกถึงความตาย การเอ่อล้นของพลัง ทฤษฎีนี้ว่าด้วยการที่มีระดับพลังถึงจุดอิ่มตัวและสมบูรณ์แล้ว การดูดซับอะไรใหม่ๆเข้าไปหรือจะก้าวเข้าข้ามจุดเดิมนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าหากจะข้ามผ่านไปแล้วก็จำเป็นต้องทำลายของเก่าทิ้งซะ และมุ่งไปสู่อาณาจักรพลังที่สูงกว่านั้น หลายคนล้วนประสบอาการเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจความรู้สึกสิ้นหวังพังทลาย ซึ่งผู้ที่สามารถข้ามผ่านไปสู่อีกขั้นของพลังได้นั้นต้องเคยประสบพบเจอกับความตายมาก่อนและรู้ซึ้งถึงความหมายของการมีชีวิต แต่ต่อให้ทำเช่นนั้นได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้รับการเลื่อนขั้นระดับพลัง ถ้าหากเลือกที่จะวิ่งหนีในตอนที่กำลังอ่อนแอไม่มีความกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความตายก็จะไม่สามารถก้าวข้ามได้ แต่ว่าฉันนั้นมีพื้นฐานของพลังที่แข็งแกร่งและรวยมากด้วย จนนายไม่อาจเข้าใจได้ ฉันสามารถไปสู่จุด สูงสุดของระดับพลังได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่า ขั้นตอนมันจะเจ็บปวดสาหัสก็ตามแต่ก็ยังดีกว่าพยายามอย่างสิ้นหวังไปเรื่อยๆ ด้วยเม็ดยาหยกศักดิ์สิทธิ์นี้จะสามารถให้จอมยุทธระดับขั้นพื้นฐานข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองไปสู่ขั้นเปิดเผยได้ สมบัติในตำนานระดับแรงค์บี ฉันเคยลองใช้มันมาก่อนแล้วทำให้เพิ่มโอกาสการเลื่อนขั้นได้จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาถึงปี เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงฉันก็สามารถทำให้นายเลื่อนขั้นได้ ว้าว คุณพระช่วย ฉันรู้ว่าพวกนายไม่ชอบขี้หน้าฉัน แต่คนที่ทำให้วีรบุรุษอันเป็นที่รักของพวกนายเลื่อนขั้นได้ มีแค่ฉันเท่านั้น คงจะคิดว่าฉันมันเป็นวายร้ายหน้าโง่ในนิยายหรืออนิเมะใช่ไหมล่ะ ช่างไร้เดียงสาจริงๆเลยเจ้าพวกขี้ไก่เอ้ย ฉันจะช่วยเหลือพ่อหนุ่มคนนี้ที่พวกนายชื่นชอบ ยิ่งพวกนายเกลียดฉันเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งช่วยเขามากขึ้น ถึงจะเกลียดแต่ก็ต้องขอบคุณฉันอยู่ใช่ไหมล่ะ เพราะมีเพียงฉันเท่านั้นที่สามารถช่วยห่วงช้างได้ ว่าไงล่ะ พวกนายโกรธฉันหรือเปล่า จะบอกอะไรให้นะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีใครต่อยหน้าฉันได้เลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แม่งเอ้ย หน้าหมันไส้ชิบหาย แต่มันก็พูดถูกนะ มีแค่ผู้บัญชาการเท่านั้นที่ช่วยห่วงช้างได้ นี่เขาบ้าไปแล้วหรือไงกัน ก็บ้ามาตั้งนานแล้วนี่ เออ ผู้บัญชาการครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องพูดอะไร ทั้งนั้นพ่อหนุ่มน้อย คงจะไม่พูดอะไรโง่ๆที่บอกว่าทำเรื่องแบบนี้ได้ด้วยตัวเองหรอกนะ อย่าคิดว่าง่ายนักเลย อย่าปฏิเสธกับการช่วยเหลือกับคนที่แข็งแกร่งกว่าสิ โอ้ โอเค เอาละ อย่าให้เสียเวลา ติดตั้งเครื่องมือซะ ทำการตรวจเช็คค่าพลังปัจจุบัน ก่อนเริ่มใส่ยา เริ่มได้
จะทำได้จริงๆงั้นเหรอ
ฉันก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเขาจะทำให้ห่วงช้างเลื่อนขั้นได้ยังไง การที่จะทำให้ผู้อื่นเลื่อนขั้นได้ภายในครึ่งชั่วโมง และทลายกำแพงระดับพลัง เก้าสิบเก้า ไปได้ของแบบนี้มันเหนือธรรมชาติเกินไป เอาละวัดค่าพลังแล้วสินะ หนึ่งร้อยสิบสอง อ้าว นี่มึงเลื่อนขั้นระดับพลังไปแล้วนี่หว่า